สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่รายการ Talk Show อะสาขาที่ชอบอนาคตที่ใช่นะคะ กับคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ซึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะพี่น้ำตาลนะคะ ที่จะพาน้องๆเนี่ยมารับข้อมูลนะคะของสาขา แต่ละสาขาที่อยู่ในคณะวิทยาการจัดการนะคะ ว่าเรามีทั้งหมดกี่สาขาและแต่ละสาขาเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สาขาทางคณะวิทยาการจัดการของเราเนี่ยมีทั้งหมด เก้า สาขาวิชาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งค่ะ สาขาบริหารธุรกิจนะคะ สาขานี้เนี่ยเราจะให้น้องๆเนี่ยเลือกเรียนสองแขนงได้นะคะ คือแขนงวิชาการตลาดค่ะ แล้วก็แขนงบริหารทรัพยากรมนุษย์ค่ะ สาขาที่สองนะคะ สาขาธุรกิจการค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะ สาขาที่สาม การจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ สาขาที่สี่ การจัดการทั่วไปค่ะ สาขาที่ห้า สาขาวิชาการบัญชีค่ะ สาขาที่หก สาขาธุรกิจดิจิทัลค่ะ สาขาที่เจ็ด สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวนะคะ สาขาที่แปด สาขาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดียค่ะ และสาขาที่เก้านะคะ สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสมัยใหม่ วงเล็บต่อเนื่องนะคะ ซึ่งฟังมาแล้วเนี่ยมีทั้งหมดแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละสาขาจะเรียนอะไรกันบ้างใช่ไหม ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาขาการจัดการธุรกิจสมัยใหม่ วงเล็บต่อเนื่องนะคะ ว่าสาขานี้เนี่ยเราเรียนกับอะไร และคำว่าวงเล็บต่อเนื่องคืออะไรนะคะ ก็จะขอต้อนรับอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ เข้าสู่รายการทอล์กโชว์ของเรานะคะก่อนอื่นเลยอยากให้อาจารย์แนะนำตัวให้น้องๆเนี่ยรู้จักกันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ได้ครับอ่าผมอาจารย์วิการเผือกมงคลนะครับ ชื่อเล่นกับชื่อจริงเนี่ยชื่อเดียวกันนะครับ อาจารย์วิการนะครับ
อาจารย์วิการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์อัชวันสุขเกิดนะคะ หรืออาจารย์จอยนั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะเจอกับอาจารย์วิการและก็อาจารย์จอยนะคะ มาให้ข้อมูลนะคะของสาขาธุรกิจสมัยใหม่วงเล็บต่อเนื่องนะคะ ว่าสาขานี้เนี่ยเรียนกับอะไรแล้วแต่ละคำนี่คืออะไรบ้าง อันอื่นเลยก่อนอื่นเลยก็คืออยากรู้คำว่าต่อเนื่องคืออะไรคะ
อืม การจัดการธุรกิจสมัยใหม่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับที่เราใช้คำว่าต่อเนื่องเนี่ยเพราะว่าเรารับเฉพาะผู้ที่จบปวสมาเท่านั้นนะครับหรือเทียบเท่าอนุปริญญาคือเรียนปริญญาตรีมาแล้วสองปีแล้วมาต่อกับเราอีกสองปีก็จบปริญญาตรีใบแรกเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โหเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะคะแต่ปวสเนี่ยเราจำกัดสาขาไหมคะว่าจะต้องเป็นสาขาอะไรหรือว่าอนุปริญญาสาขาไหนถึงที่จะมาสมัครสาขานี้ได้ค่ะ
ครับผม
หลักๆของเราก็จะเป็นทางด้านบริหารนะไม่ว่าจะเป็นการเงินบัญชีโลจิสติกการตลาดคอมพิวเตอร์อันเนี้ยได้หมดนะคะ แต่ถ้าเป็นทางด้านสายช่างอิเล็กทรอนิกส์อันเนี้ยอันนี้ไม่ตรงกับคุณสมบัติของหลักสูตรนะคะ
ค่ะก็อาจจะต้องข้ามไป
ข้ามไปใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วสาขาธุรกิจสมัยใหม่เรียนอะไรบ้างคะ
เราก็เรียนเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจซึ่งซึ่งเราจะฉีกจากเดิมเลยนะครับ เมื่อก่อนเราเรียนบริหารธุรกิจมาแบบเน้นทฤษฎี เราไม่เน้นปฏิบัติและเราไม่ใช้เทคโนโลยี
อืม ค่ะ
ไม่สร้างนวัตกรรม เราจะฉีกพวกนี้ออกไปเลยครับ เราจะเรียนด้วยการใช้เทคโนโลยี แล้วก็สร้างให้เด็กเรามีความคิดสร้างสรรค์เพื่อที่เขาจะได้ไปพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจใหม่ๆ ให้ให้มันแข็งเข้มแข็ง และประเทศชาติได้เจริญเติบโตได้นะครับ
ค่ะ โอ้ฟังดูแล้วอยากที่จะช่วยประเทศชาติพัฒนาเลยทีเดียว <laughs> นะคะคำว่านวัตกรรมตัวใหม่ๆนี่แบบช่วยยกตัวอย่างให้เห็นภาพได้ไหมคะอาจารย์หน่อย
ในการเรียนการสอนของเราอย่างที่อาจารย์วิการบอกไปนะคะ เราใช้เทคโนโลยีมา เพราะฉะนั้นในการเราจะไม่ได้สอนแค่ทฤษฎี แต่ว่าเราให้เด็กฝึกปฏิบัติจริง ก็คือคุณต้องไปเรียนหาธุรกิจจริง ศึกษากลยุทธ์ที่ใช้ค่ะ แล้วก็จากนั้นมาเนี่ยได้นวัตกรรมอะไรกลับมา ต้องมาเป็น present เป็นกระบวนการ โดยใช้อาจจะใช้ซึ่งเราอ่ะสอดแทรกเทคโนโลยีในการเป็นเครื่องมือเป็น tool ให้กับเด็กนะคะว่าถ้าคุณอยากรู้เรื่องนี้อาจจะ
อืม
tool อันไหนที่เหมาะสม เอ ไอ ตัวไหนที่เหมาะสมกับธุรกิจแบบนี้ แล้วก็วิเคราะห์มาแล้วมันได้อะไรที่เป็นนวัตกรรม ซึ่งนวัตกรรมก็มีหลากหลายรูปแบบ แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับเด็กค้นคว้าอะไร เจออะไร อันนี้ค่ะ ก็มา
อืม
รูปของการ present ออกมา
อาจารย์ครับผมอยากจะเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเด็กอยู่อยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาทำธุรกิจอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็มาเรียนกับเราด้วยเขาเขาเปิดร้านกาแฟนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยให้โจทย์ไปว่าให้เขาไปวิเคราะห์ซิว่าถ้าเขาจะทำตลาดร้านกาแฟของเขาเนี่ยเขาทำอย่างไร ก็ผมก็ได้ไปนั่งนั่งดูกันนะครับ แล้วก็เขาก็มา present ก็บอกว่าร้านกาแฟเขาเนี่ยมันตั้งอยู่ในในคล้ายๆแบบในสวนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้จักไม่มีใครผ่านไปผ่านมา
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยให้โจทย์เขาตอบไปว่า คุณจะทำอย่างไรให้ให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้ได้เห็นร้านคุณ ได้รู้จักร้านคุณ
อืม อืม
เขาก็ไปคิดนวัตกรรมมานะครับ โดยการ เคยเห็นนี่ไหมครับที่เขาประกาศ โฆษณา iPhone สิบหก อี ที่จะเป็นตัวเป่าลมครับ
อ๋อค่ะที่มันจะไป
นะครับเขาครับนั่นแหละเขาเขาเขา
อืม
เนี้ย
เขาเอาแนวคิดแบบนั้นมามาประยุกต์ใช้
อ่าฮะ
แล้วเขาบอกผมว่ามันเป็นป้ายแบบผีกระสือครับลอยอยู่วูบวูบ
ใช่
อ๋อ
แสดงว่าคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ขับรถผ่านถึงจะเป็นดงป่าดงกล้วย แต่ก็จะเห็นไอ้โลโก้ตัวเนี้ยปุ๊บปุ๊บขึ้นมา
เห็นน้องเขาละ
เนี่ยเนี่ยครับ
ใช่ใช่
เข้ามาสิเข้ามา
อ่า
เอาสิ
สิอย่างนี้
เขาเขาสร้างนวัตกรรมตัวเนี้ย
อืม
แก้ไขปัญหาเรื่องลูกค้าไม่รู้จักเขา
ใช่
อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับผม
แสดงว่าจบไปแล้วก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเด็กเขามีความสนใจ มีกลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องอาหาร เขาก็ทำอินฟลูเอนเซอร์เรื่องอาหารแล้วเขาก็มา present เรา
อ๋อ ไปทางด้านนั้น
ใช่ก็มีความสนใจอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็สนใจทางด้านเทคโนโลยีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของเขาแล้วเขาก็จะมา present ในกระบวนการต่างๆที่อย่างที่อาจารย์มีการเล่าก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ที่เราได้รับจากเด็ก
วิน่าสนใจมากค่ะแล้วช่วยยกตัวอย่างอาชีพอื่นๆอีกได้ไหมคะที่จบไปแล้วเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ
เด็กเด็กของเราจากประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
หลายคนเข้ามานี่ก็ร้อยละยี่สิบนะส่วนใหญ่ก็ทำงานประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางบางส่วนก็รับราชการ
ใช่
อืม
ซึ่งซึ่งก่อนจะมาเรียนกับเราเนี่ยพวกเนี้ยเขาก็ทำงานแบบรูทีนนะครับทำงานเอกสารจำเจทุก่วันทุกวัน
ใช
ค่ะค่ะ
พอมาเรียนกับเราปุ๊บเขาเอาความรู้กลับ นวัตกรรมต่างๆที่เขาได้เรียนกับเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้บางคนนี่เป็นหัวหน้างานแล้วนะครับได้เป็น
ใช่
manager ไปแล้ว
อืม
มี
บางคนก็ประกอบธุรกิจ
ใช่มีเคสหนึ่งที่ยกตัวอย่างว่าเป็นราชการใช่ไหมคะอันนี้เคสนี้คือนักศึกษาเป็นพนักงานราชทัณฑ์
ค่ะ ราชทัณฑ์อ๋อค่ะอยู่กรมราชทัณฑ์
ใช่ค่ะ แล้ว เราถามว่าในในการแก้ปัญหาทางธุรกิจเขาจะเสนอโมเดลอะไรได้บ้างแต่เขาสามารถ
อืม
วิเคราะห์ปัญหาในเรื่องของการขนส่งของในกรมราชทัณฑ์ ซึ่งแล้วเขาก็เอาปัญหานี้ไปแก้ในเรื่องของการ
อ๋อ
กรมราชทัณฑ์นึกภาพออกใช่ไหมคะแล้วเขาก็แบบเจอเรื่องของปัญหาของเขาคืออะไรเรื่องของการจัดวางพัสดุยังไงถึงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเอาปัญหาเนี้ย ที่เขาเห็นนะคะมานำเสนองานเราแล้วก็ไปเสนอผู้บังคับบัญชาเขาแล้วก็สามารถแก้ปัญหาในเรื่องของการของหาย
อ๋อ
ของหายคือมันอาจจะมีหลายขั้นตอนเรื่องของรายละเอียดของกรมราชทัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่เป็นระบบราชการที่มาเรียนในรายวิชาเราแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้จริง
ค่ะ อ่า แสดงว่าทางสาขาเนี่ยก็คือตอบโจทย์ทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐรวมถึงที่แบบอาชีพอิสระของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่า ถ้าเด็กภาคปกติอะค่ะเขาอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็เลยสนใจว่าเพราะว่าหลักสูตรเราอะอย่างที่บอกไปเราเน้นการสร้างนวัตกรรมเราใช้เทคโนโลยี
ค่ะ อืม
เอ ไอ เพราะนั้นการเข้ามาเราไม่ได้แบบสอนเชิงทฤษฎีเพราะนั้นก็เปลี่ยนรูปแบบการสอนเราให้ฝึกปฏิบัติจริง
ค่ะ
เพื่อเขาจะได้เรียนรู้จริงเก็บต้นทุนจริงวิเคราะห์ต้นทุนซิแล้วจากวิเคราะห์มาเนี่ยใช้ใช้กลยุทธ์อะไรในการแก้ปัญหา
อืม
เนี่ยค่ะ
โอ้ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะแล้วฟังดูแบบอุ๊ยแบบอาจารย์มันแบบจะเรียนยากไหมเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถ้าแบบสมัครมาเรียนแล้วนี่คือ
หลักหลักสูตรเราออกแบบมาใหม่นะครับ คือเรา
ค่ะ
อืม
เราโละทิ้งของโบราณไปหมดแล้วครับ คือเราไม่มาเรียนทฤษฎีกันละ
ค่ะ อ่าฮะอ่า
อืม
เราจะมาเรียนถึงแล้วก็เราก็มา
ฮะ
ใช้ปัญหาใช้โจทย์ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมือทำ
อืม
เราเน้นปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่เน้นภาคทฤษฎี
ค่ะ ไม่เห็นภาคทฤษฎีแล้วก็คือเน้น
นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กของเราก็จะเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วก็สามารถไปสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้
ไปสร้างนวัตกรรมของตัวเองได้
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปแบบต่อยอดใน
ต่อยอด
ใช่ครับ
อาชีพของตัวเองที่ทำอยู่ด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
นะคะคราวนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่งได้ไหมคะว่าบอกว่าทางหลักสูตรเนี่ยสามารถเทียบโอนได้ใช่ไหมคะเพราะเป็นต่อเนื่อ่งสองปีใช่
ใช
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
ไหมคะ
ถือถือเป็นจุดแข็งคือการ
อาจารย์จอยเล่าให้ฟัง
พัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยเรามองว่าเอ้ย เด็กภาคพิเศษของเรามีประสบการณ์เยอะเราน่าจะเอื้อประโยชน์กับเขาได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นน่ะถ้าคุณมีประสบการณ์นะคะยิ่งมากคุณก็สามารถเทียบโอนได้เพราะนั้นเราเคสที่เราเจอมาแล้วเด็กจบเนี่ยเด็กสามารถจบได้ภายในหนึ่งปีกับหนึ่งซัมเมอร์
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ค่ะเพราะนั้นเด็กจบได้เลยปีกว่าก็สามารถเรียนจบเราได้เออเอาประสบการณ์มาเทียบเพราะนั้นบางคนเขามีตำแหน่งหัวหน้างานหรือว่าคุณเพิ่งจบใหม่นะคะสองสามปีก็อย่างน้อยเทียบได้หนึ่งวิชา
ค่ะ อืม อื
มันกลายเป็นจุดแข็งของหลักสูตรเรา
ม
มันทำให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานของเขามาที่ผ่านมามันมีประโยชน์ใช่ไหมคะแล้วมันก็ส่งผลต่อต้นทุนของเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า ฟังดูแบบ โอเคมากเลยนะคะที่เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยทำอยู่ทุกวันน่ะมาเทียบเป็นรายวิชาที่อยู่ในหลักสูตรของเราด้วย
อาจารย์ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ผมเสริมให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะครับเช่นเช่น คุณทำงานมาแล้วสิบปีเนี่ยนะครับคุณสามารถเทียบโอนได้ห้าวิชา
ค่ะ อู้
ก็เท่ากับหนึ่งเทอม
หนึ่งเทอม
อ่าฮะ
หนึ่งเทอมเนี่ยคุณจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้
ก็หาย
หนึ่งหมื่น บาท
อื
นะครับคุณสามารถจบได้ภายในหนึ่งปีกับซัมเมอร์
ม หนึ่ง
ซัมเมอร์
และหลักสูตรเราเนี่ยออกแบบมาพิเศษเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราต้องต้องช่วยเหลือกันเราเลยลดค่าเทอมในซัมเมอร์ให้ครึ่งหนึ่งนะครับเหลือ
ซัมเมอร์ ค่ะ
ห้าพัน
อ่า
ดังนั้นถ้านักศึกษามาประสบการณ์มาสิบปีเขาจะใช้เวลาเรียนสองเทอมกับอีกหนึ่งซัมเมอร์
ค่ะ
ก็จะเสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับ
อืมว่าง่ายๆก็คือจริงๆอ่ะเหมือนเราเรียนแค่สี่ปีเนาะหลักสูตรทำมาสี่ปีแต่ว่าถ้ามีประสบการณ์นะคะจาก
หลักสูตรเราสองปี
หลักสูตรแค่สองปี
เออสองปีสองปีแต่ว่าเป็นสี่เทอมใช่
ใช่ครับ
สี่เทอมใช่ค่ะ
ไหมคะสี่เทอมเนาะสี่เทอมหรือหกเทอมคะเพราะมีซัมเมอร์
อ่าสี่เทอมปกติแล้วก็อีกหนึ่งซัมเมอร์ครับ
อ๋อ
อืม
โอเคแต่ก็ถ้าเทียบประสบการณ์ต่างๆที่ทำมาห้าปีสิบปีนะคะก็คือเป็นไปตามเงื่อนไขของหลักสูตรเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คืออาจจะลดลงได้เร็วสุดก็คือเหลือหนึ่ง
ใช่
หนึ่งปีกับ
ปีกับหนึ่งซัมเมอร์
ซัมเมอร์ซึ่งเป็นตามเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยที่กำหนดไว้
ซัมเมอร์ใช่ครับ
อ๋อ
ว่า
โอเคค่ะ
อาจจะได้เร็วกว่านี้เผอิญเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยกำหนดว่าคุณต้องเรียนอย่างน้อยหนึ่งปีกับหนึ่งซัมเมอร์
หนึ่งซัมเมอร์โอ้ก็คือตามเกณฑ์มหาลัย
ตามเกณฑ์มหาวิทยาลัยเลย
ครับ
แล้วแล้วในที่นี้ค่ะแล้วค่าเทอมล่ะคะแบบเท่าไหร่คะ
ค่าเทอมของเราเป็นเหมาจ่ายนะครับไม่ว่าไม่ว่านักศึกษาจะลงทะเบียนในเทอมนั้นเนี่ยห้าวิชาสิบวิชาก็จ่ายหมื่นเดียวครับคุณจะลงกี่วิชาก็ได้ก็จ่ายหมื่นเดียวแต่ที่สำคัญที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับว่าซัมเมอร์เนี่ยเราลดให้ครึ่งหนึ่งจ่ายแค่
เหมาจ่ายค่ะ อ่าฮะ
ห้าพัน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีประสบการณ์แล้วก็อยากที่จะแบบว่าเอาไปต่อยอดในอาชีพของตัวเองหรือว่าเอ่อยกระดับของตัว
ใช่
ครับ
เองขึ้นไปก็คือเหมือนแค่เรียนหนึ่งปีหนึ่งซัมเมอร์รวมแล้วก็คืออยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาท
ใช่ก็สามารถจบปริญญาตรีได้
ใช่ครับ
ก็สามารถจบปริญญาตรีได้โอ้ my god เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ
สองหมื่นห้าพันบาทอันนี้เราจะได้เป็นวุฒิ
ปริญญาตรี
ปริญญาตรีวงเล็บเป็น
บริหารธุรกิจบัณฑิต
บัณฑิต
วงเล็บการจัดการธุรกิจสมัยใหม่ครับ
อ่า สามารถเอาไปแบบทำงานได้หลากหลาย
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
เลยใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะว่าเราอย่าลืมครับว่าปริญญาตรีในสังคมไทยเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะครับแต่มันไม่ได้จำเป็นแค่ปริญญาตรีแล้วเดี๋ยวนี้ต้องมีเทคโนโลยีมีนวัตกรรมมี
ค่ะ เออ
ใช่
multi-skill เยอะๆ
ใช่อ่ะ
มานะครับหลักสูตรนี้แหละครับตอบโจทย์ได้แน่ๆครับ
ได้ ตอบโจทย์แน่นอนใช่ไหมคะกับ
แน่นอนค่ะ
อนาคตของ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ถามว่าในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะทางหลักสูตรมีอุปกรณ์สนับสนุนอะไรให้น้องๆไหมคะหรือว่าเข้ามาเรียนที่คณะแล้วเนี่ยมีพื้นที่ตรงไหนให้น้องๆได้ ไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างไหมคะ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ก็คงต้องนึกถึง Wi-Fi Wi-Fi เราแรงเวอร์ <laughs> นะคะ
Wi-Fi แรงเวอร์
เออแรงเวอร์เลยนะแล้วก็มี learning space หลายห้องนะคะ infrastructure ของคณะค่อนข้างเพียบพร้อมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ในการค้นคว้ามีหลายห้องนะคะนักศึกษาสามารถที่จะมาเข้ามาค้นคว้าได้นะคะการติดต่อระหว่าง connect กับอาจารย์นะคะอาจารย์ก็ ยินดีนะคะสามารถทั้งมีทั้งเบอร์มือถือช่องทางการติดต่อหลายช่องทางเพราะฉะนั้นเรื่องของการเรียนการ
อืม
support ของของนักเรียนไม่มีปัญหา
ค่ะ อันนี้ถ้าเออแบบคนที่เขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะแล้วบางคนทำงานเสาร์อาทิตย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจัดการเรียนยังไงอะคะอาจารย์คะ
อืมหลักสูตรเรามีทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์นะครับ
ค่ะ
คือมันจะสะดวกกับกับคนที่ทำงานโดยเฉพาะบางคนอาจจะทำงานโรงงานซึ่งทำงานเป็นกะด้วย
อืมใช
บางคนก็ทำงาน่วันเสาร์เว้นเสาร์
อ่าฮะ
บางคนอาจจะต้องไปทำโอทีในวันอาทิตย์
อืมค่ะ
เราเอาปัญหาเหล่านี้มาออกแบบหลักสูตรของเรา
อ
มีทั้งออฟไลน์
ืม
ออนไลน์ผสมผสานกันครับ
ผสมผสานกัน
คุณไม่มาเรียนวันนี้คุณก็ไปดูคลิปวิดีโอที่เราแปะเอาไว้ในรายวิชาต่างๆได้หมดครับ
อืม ค่ะ วีฟังดูแบบว่าอยากเรียนเลยอะค่ะอาจารย์ช่องทางการสมัครหรือว่าที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเราสามารถแบบว่า
ครับ
หาได้ทางไหนบ้างคะอาจารย์คะ
ก็เริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยก่อนนะคะมหาวิทยาลัยก็มีช่องทางการรับสมัครผ่านสำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะหรือถ้าไม่มหาวิทยาลัยก็มาที่คณะนะคะ
ค่ะ อืม
เว็บไซต์ของคณะก็ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอส นะคะ ดอท วี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะเข้าไปที่หลักสูตรนะคะเห็นเบอร์ก็สามารถโทรมาที่สำนักงานคณะก็ได้น้องมินนี่ก็คอยตอบนะคะหรือถ้าอยากคุยกับอาจารย์ผู้สอนเนี่ยในเว็บไซต์ของคณะมันมีหน้าพวกเราอยู่แล้วพร้อมเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะคะเขาก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ว่าเอออาจารย์แบบนี้เราสามารถเทียบโอนได้กี่วิชาอะไรเงี้ยสามารถติดต่อได้เข้ามาได้เลยค่ะ
น้องมีเนี่ย วีดีมากเลยค่ะแล้วถ้าน้องๆสนใจที่จะเข้ามาจะได้พบกับอาจารย์ที่น่ารักแบบนี้
แน่นอนที่สุดค่ะ
แน่นอนไหมคะแน่นอนที่สุดใช่ไหมคะ
มีน่ารักกว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จริงเหรอคะ
เรามีถึงแม้ว่า อาจารย์ของเรานะคะก็มีความเชี่ยวชาญค่อนข้างมากนะคะเราการันตีว่าเด็กสามารถจบเราเราดูแลเด็กจนจบนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาแบบไหนเรามีทางออกให้นักศึกษาวันนี้คือกลยุทธ์ในการเรียนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะอันเนี้ยด้วยความที่ค่าเทอมของเราก็ถูกมากๆแล้วอะค่ะแล้วถ้ามีนักศึกษาบางคนเขาไม่ได้ทำงาน
ใช่
เขาไม่ได้ทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรือว่าเสาร์อาทิตย์เขาว่างงานอย่างเงี้ยในเรื่องของแบบ ทุน สามารถกู้กยศหรือว่าอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ สามารถกู้กยศได้นะนักศึกษานะคะปกติถ้าเป็นเราก็เปิดภาคปกติด้วยนักศึกษาก็สามารถกู้ผ่านระบบกยศได้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งกองพัฒนานักศึกษาเนี่ยก็ support นักศึกษาเต็มที่นะคะขอให้นักศึกษาสมัครเข้ามาไม่ว่าคุณจะมีปัญหาแบบไหนเอกสารแบบไหนเรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำตอบค่ะ
ค่ะพอดีว่าแบบเคยเจอประสบการณ์ของตัวเองว่าแบบแบบว่าเวลาพอไปเรียนกับคนที่ทำงานอยู่ด้วยแล้วแล้วเราไม่ได้ทำงานว่างงานเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่เหมือนพี่ๆเขาหรือเราไม่เหมือนคนอื่นเขาใช่มันดูมีแกลบทางหลักสูตรมีวิธี
อืม มีแก๊ปใช่ไหมคะ
อืมตรงนี้ตรงนี้ผมอยากจะเสริมให้นะครับว่าตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นจุดแข็งของหลักสูตรเราเลยนะครับที่เราพยายามจะ
เบรนเด็กยังไงบ้าง ค่ะ
อืม
สร้างเครือข่ายของนักศึกษาเนี่ย
อืม
ทั้งคนที่ทำงานแล้วมีประสบการณ์แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเนี่ยพวกนี้มันจะสร้างเครือข่ายความเข้มแข็งให้ให้กับนักศึกษาของเรานักศึกษาเราที่ไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ทำงานเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากเครือข่ายเหล่านี้ไปด้วยนะครับเช่นเขาอาจจะมีโอกาสในการเลือกงานมีโอกาสในการ
ค่ะ อืม
เรียนรู้ประสบการณ์ธุรกิจโดยตรงจากจากเพื่อนๆที่เข้ามาเรียนด้วยนี่แหละครับเนี่ยครับคือจุดแข็งของเรา
อืมค่ะ ทำให้เกิด connection
ใช่
ใช่
ระหว่าง
ครับ
เราเรา
กันใน
ตรงนี้เป็นเรื่อง
มีเครือข่าย
ระหว่างเรียนใช่
สำคัญเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอเสริมนิดนึงว่า คือคณะเนี่ยเรามี เอ็ม โอ ยู กับสถานประกอบการหลายที่ด้วย ถ้านักศึกษาเนี่ยนอกจากกู้กยศแล้วนักศึกษายังอยากมีรายได้ใช่ไหมคะก็สามารถติดต่อสำนักงานคณะเพื่อจะทำงานระหว่างเรียนได้
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบหรือความสนใจของนักศึกษา เพราะนั้นเรามีคณะก็จะมี เอ็ม โอ ยู กับสถานประกอบการหลายที่นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับการหางานทำอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของตัวนักศึกษาเอง
อืม ก็คือถ้าลองเข้ามาเรียนเนี่ย
นะคะ ใช่
จบไปมีงานรองรับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีงานทำระหว่างระหว่างเรียนด้วยใช่
ใช่ไหมคะ ระหว่างเรียนด้วยมีเงินมีรายได้เข้ามาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วอีกนิดนึงค่ะแบบว่าก่อนนักศึกษาที่จะจบไปเป็นบัณฑิตอะค่ะเราได้ให้หัวข้ออะไรให้น้องเขาทำแบบเกิดการคิดวิเคราะห์ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก่อนที่จะออกไปเป็นบัณฑิตบริหารธุรกิจสมัย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ใหม่เนี่ยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะครับหลักสูตรเราออกแบบมาแล้วก็เราสอดแทรกไปในทุกรายวิชาที่เราต้องเน้นว่าคุณเรียนแล้วเนี่ยไม่ใช่ได้แค่ความรู้คุณต้องเอาความรู้นั้นมาประยุกต์เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์สร้างกลยุทธ์สร้างนวัตกรรมต่างๆทุกรายวิชาครับที่เราต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
อืมเราเน้นฝึกปฏิบัติจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะวิชาที่เด็กจบไปมันมันถูกสอดแทรกในทุกรายวิชาอยู่แล้วเพราะทุกอย่างต้องเก็บคุณต้องทำจริงคุณต้องเราไม่ได้เรียนเน้นทฤษฎีเราเน้นปฏิบัติว่าจากทฤษฎีที่คุณเรียนมามันใช้กับธุรกิจแบบนี้ได้อย่างไรบ้างกลยุทธ์นี้เขาใช้กลยุทธ์อะไรเด็กต้องตอบได้
อืม ค่ะฟังดูน่าทุกคนน่าจะแบบสมัครสาขานี้กันประมาณแบบร้อยคนแล้วมั้งคะอาจารย์ <laughs> ลองแล้วมียอดมีแบบว่าสามารถรับได้เยอะสุด
คือ
มีโควต้ารับไหมคะ
จริงๆเราเราอยากจะรับจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าเราเน้นปฏิบัติเนี่ยห้องปฏิบัติการและเครื่องมือของเราเนี่ย
ค่ะจำค่ะ
support ได้สี่สิบท่าน
ค่ะ
ตอนต่อหนึ่งต่อหนึ่งเทอมนะครับ
ต่อหนึ่งห้อง
อืม
ค่ะ
โดยประมาณครับ
โดยประมาณก็คือสี่สิบคนต่อ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งห้องเพราะว่าด้วยเนาะทรัพยากรที่จะต้องใช้
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ในระหว่างเรียนอาจจะแบบ
และแล้วสำคัญเราเน้นปฏิบัติเราต้องต้องทำลงมือทำจริงๆมีเครื่องมือที่ใช้ทำจริงๆ
เน้นปฏิบัติด้วย ลงมือทำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะทางหลักสูตรเนาะ การจัดการธุรกิจสมัยใหม่วงเล็บต่อเนื่องก็มาให้ข้อมูลน้องๆแบบอย่างเต็มที่เลยนะคะแล้วก็สรุปข้อมูลได้นะคะก็คือสามารถเทียบโอนได้นะคะแล้วก็สามารถเอาประสบการณ์เนี่ยมาเทียบในรายวิชาได้ด้วยก็คือล่นระยะเวลาในการเรียนเนี่ยให้มันสั้นลงนะคะน้องๆก็จะรีบจบไปเป็นบัณฑิตแล้วก็ประกอบอาชีพของตัวเองได้นะคะโอเคในส่วนท้ายนี้ค่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่มีความสนใจที่อยากจะศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ภาคเสาร์อาทิตย์นะคะสามารถสมัครมาได้ที่ช่องทาง ดับเบิลยู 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 นะคะ E N T นะคะ แล้วก็ .vru ac th นะคะ สามารถสมัครเรียนนะคะได้ทุกวันนะคะ เว็บไซต์ของเราไม่มีการปิดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนะคะเข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่แฟนเพจนะคะของคณะวิทยาการจัดการราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ หรือช่องทาง YouTube นะคะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage นะคะของคณะของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ที่เอาข้อมูลดีๆเนี่ยมาให้กับน้องๆของเรานะคะ แล้วก็สำหรับในคลิปถัดไปจะเป็นสาขาอะไรนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย